ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่าสีแดงหมายถึงชาติสีขาวคือศาสนาน้ำเงินคือพระราชาเราจึงเรียกว่าธงไตรรงค์ ไตรรงค์ธงไทยปลิวไสวสวยงามสง่าสีแดงหมายถึงชาติสีขาวคือศาสนาน้ำเงินคือพระราชาเราจึงเรียกว่าธงไตรรงค์
วันที่หนึ่งนะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้ความหมายของธงชาติไทยนะคะ เอ๊ะเด็กๆเห็นไหมเอ่ยอะไรคะ ค่ะถูกต้องค่ะธงชาติไทย ธงชาติไทยมีกี่สีคะเด็กๆเอ๊ะคิดสิคะอ่า สามสีค่ะถูกต้องค่ะ และมีกี่แถบคะเด็กๆเอ๊ะ อ๋อถูกต้องค่ะเด็กๆห้าแถบค่ะมีสีอะไรบ้างคะ สีแดงสีแดงหมายถึงอะไรเด็กๆสีแดงหมายถึงชาติถูกต้องค่ะ สีขาวล่ะคะเด็กๆสีขาวหมายถึงศาสนาถูกต้องค่ะและสีน้ำเงินล่ะคะ ถูกต้องค่ะสีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆวันที่สองนะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะคะเอกลักษณ์ของความเป็นไทยของเรานะคะก็จะมีอยู่สองอย่างนะคะคือหนึ่งยิ้มสยามนะคะเด็กๆต้องยิ้มสวยๆนะคะยิ้มให้เห็นฟันแล้วยิ้มสวยๆแบบคุณครูนะคะ สองนะคะเวลาเราเจอกันนะคะหรือทักทายกันนะคะเราต้องสวัสดีนะคะคือเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะคะเวลาเด็กๆสวัสดีนะคะเด็กๆเอามือวางไว้ตรงหน้าอกนะคะแล้วก็ก้มหัวสวยๆนะคะแล้วก็พูดคำว่า สวัสดีค่ะ ค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆวันที่สามนะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเพลงชาติไทยนะคะเด็กๆมาร้องเพลงชาติไทยพร้อมคุณครูกันเลยนะคะเด็กๆพร้อมกันยังคะพร้อมแล้วไปร้องกันเลยค่ะ
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคีไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคมขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล พยอประเทศชาติไทยต้องมีชัยชโย
ค่ะเด็กๆวันที่สี่นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการแต่งกายของประเทศไทยนะคะ คุณครูนะคะจะยกตัวอย่างการแต่งกายนะคะมาให้เด็กๆดูนะคะอยู่สามชุดนะคะคือหนึ่ง การใส่ชุดโจงกระเบน สอง การใส่ชุดไทยจักรี สาม การใส่ชุด ไทยประยุกต์ค่ะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้นะคะทั้งหมดสามชุดนะคะเด็กๆวันที่ห้านะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้ชนิดของอาหารไทยนะคะอาหารไทยของประเทศไทยเรานะคะที่ขึ้นชื่อนะคะมีอยู่สามอย่างนะคะคือหนึ่ง อะไรคะเด็กๆต้มยำกุ้งค่ะถูกต้องค่ะ สองอะไรคะ ผัดไทยค่ะถูกต้องค่ะ สามอะไรคะ ส้มตำค่ะ ถูกต้องค่ะเด็กๆเก่งมากค่ะเด็กๆเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเมืองไทยที่รักไปแล้วนะคะ สุดท้ายนี้เด็กๆอย่าลืมทำใบงานนะคะมาส่งคุณครูด้วยนะคะแล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะเด็กๆ